งงแล้วมันงงงงงงแล้วมันงงงง
คุณจะงงอะไรฮะ
อ้าวก็โมเดลเนี่ยหัวโตของผมมาไปถ่ายงานวันนั้นโอ้โหอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แต่มันไม่ใช่ประเด็นวันนี้นะ
ใช่วันนี้ไม่ใช่ประเด็นผมจะมารีวิวของนี่
คืออะไร
มันผมใบให้เป็นสำหรับติด
เสาไฟชัวร์เลย
ไม่ใช่อันนี้เล่นกีฬาได้
เล่นกีฬาได้ ไม่บอกดีกว่านะ หรือว่าไง
แล้วก็บอกเลยก็ได้ อันนี้ก็คือ นี่แป้นบาสนะทุกคนแป้นบาสจิ๋วที่ติดกับกระจกตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูวันนี้นะครับ
ก่อนติดนะครับ ผมมีวุ้นกระต่ายนะครับ แต่หูมันหายไปข้างหนึ่งเอ้ยหูอยู่แต่มันหลุดนิดนึง
อ๋อวุ้นกระต่ายนะให้ผมกินเหรอ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวแต่ผมมองเป็นหนูนะ
ผมมองไปกระต่าย
ตรงไหน
ลองกินคำหนึ่งก่อนนะ
แซ่บ
โอเคเมื่อกี้เราก็จัดการหนูหรือกระต่าย
เป็นวุ้นหรือเปล่า
เป็นวุ้นนั่นแหละก็จัดการเสร็จเรียบร้อยผมจะมาติดแป้นบาสแล้วนะนี่เดี๋ยวแกะก่อนอันดับแรก
ไม่มีแพะเหรอ แกะก็ต้องมีแพะสิ
มุกเก่าแล้วนะชายคุณยังเอาไม่เล่นอีกเหรอ
มุกต่อแต่เล่นใหม่
มา นี่อันนี้เป็นแป้นบาสของเรานะอันนี้ยังไม่ต้องสูบ โอเค
แต่เดี๋ยวผมสงสัยมานานละคุณจะติดยังไง
ติดตรงกระจกไง นี่
ตรงกระจก
ใช่
โอเคถ้างั้นติดเลย
อ๋อมันเป็นแบบว่าพับลงมานะทุกคน โอเคโอเค นี่พับเสร็จเดี๋ยวผมจะติดเลยนะ
ติดเลยจ้า
มาใช้มาใกล้ๆเอาตรงนี้นะ
อุ้ยสูงไปเปล่าลงมานิดนึงก็ได้นะ
โอ้ยก็ประมาณนี้แหละดีแล้ว
ติดไป
จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยนี่ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะ EP ต่อไปเราจะรีวิวอันนี้
อันนี้น่ะคืออะไร
ยังไม่บอกนะครับเราติดตาม EP หน้า
อ่ะขั้นตอนต่อไปจากที่คุณตินติดแป้นบาสไปแล้วเราก็จะมาสูบลม ลูกรักบี้
ลูกบาสสิ
ลูกบาสตรงไหนเหมือนลูกรักบี้
คุณยังไม่ได้สูบไง
อ๋อเหรอ มาเดี๋ยวเราก็ใส่จุกตัวสูบไปแล้วกันนะ
โอเคตัวสูบนะ
ใส่เรียบร้อย
สูบเลยชาย
แป๊บนึงผมหารูก่อนรูอยู่ไหนนะ
รูอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อนี่ไงโอ้เล็กนิดเดียวเอง ไป ต้องดันเข้าไปนิดนึงนะคุณดูนะ
สูบเลยชาย
ไม่ใช่แบบบุ๊บปิวออกมานะ เอาแล้วมาแล้วเริ่มพองแล้วนะคุณดู
เอาหนาๆเลยชายสามารถดอดได้
แต่ผมกลัวแตกเลย
ไม่เป็นไร
ประมาณนี้พอไหมอึ๊บดึง นี่
ไหนชายลองดอดกับพื้นสิ
อ้าวปิว
ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะไปเล่นใช่ไหมชาย
ใช่เล่นเราต้องไปเล่นก็คือการชูด
โอเคโอเคงั้นเราไปเลยนี่นะขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการชูดใช่ไหมชาย
ใช่แต่เราจะสลับกันชูดใช่ไหมคุณเตียน
ใช่ดูลูกสิกับเทียบกับมือผม
นิดเดียว
โอ้โห ถ้าลูก
แต่ คุณชูดลูกใหญ่สิ
มันจะไปลงยังไง อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูลูกเล็กลูกใหญ่เทียบกัน
ฮะ โอ้โห ผมเห็นลูกเล็กเป็นส้มมันน่ะ
อันนี้ไซส์ลูกไซส์เบอร์6นะแต่เป็นบาสโฟมธรรมดา นี่ดูสิ โอ้โหแตกต่างกัน
ไหนคุณเตียนลองชูดดิ
ไม่ชูดไม่ลงหรอกนะ
โอ้อะไรอ่ะ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทีนึง
เราจะชูดกัน5ลูกใครชูดลงได้เยอะที่สุด
ชนะ
เป็นชนะแล้วก็สามารถสั่งผู้แพ้ได้ว่าทำอะไร
ใช่
โอเคโอเคอาชูดตรงไหนใช้เรียกเลย เอานะ
เอาเลย โอ้ย โอ้ใกล้ๆยังไม่เข้าเลย
คุณไม่ได้บอกว่าผมยื่นมือไปได้ ผมก็ยื่นมือได้สิ
ห้ามยื่นมือท้าทายหน่อย
โอเคเอาตรงนี้นะ
ใช่ โอ้ลูกที่เท่าไหร่ละ
สอง
สอง ลูกที่สามโอ้ยนิดเดียว ลูกที่เท่าไหร่คุณเตน
ลูกที่สี่โอ้โหไม่เข้าอีก
ไม่เข้า
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้าย ปึ๊บไม่เข้า
โอ้โหไม่เข้าเลยนะของผมนะ
เดี๋ยวดูผมนี่คุณเตน
โอเคโอเค
ถึงตาผมเลยที่ต้องโชว์สเต็ป
ไหนจะชูลงหรือเปล่า
เดี๋ยวผมเลือกมุมก่อน มุมเนี่ยแหละ ไม่รู้จะลงก่อนนะ
โอเค
ปึ๊บโอ้นิดเดียว มาลูกที่สองห้าลูกใช่ไหมคุณเตน
ใช่ใช่
ปึ๊บมาลูกสามดีกว่า เข้าไหม ปึ๊บเอ้ยไม่เข้า
ลูกสี่ลูกสี่
ลูกสี่แป๊บหนึ่งปึ๊บไม่เข้ารู้ละลูกสุดท้าย คุณไม่ได้บอกว่าผมสแลมดัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ
โธ่อะไรอ่ะทางนั้นต้อง แม่นๆเลยฟึบโอ้
โอเคก็จะไม่มีใครชนะนะผมมีโอกาสให้คุณ3ลูก
โอเค
โอเคป่ะสมมติผมชูลง2คุณชูลง1ผมก็ชนะคุณ
2 กับ 1
ใช่ match point นะ match point หรือถ้าผม0คุณ1คุณก็สั่งผมได้
ลูกแรกไม่เข้า
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรเขามีโอกาสอีก2รอบเท่านั้น ลูกที่2ไม่เข้า
เข้าโอ้โห
เอาละลำบากผมแล้วทีนี้ ลูกที่ 3อย่าเข้าเถอะ
โอเค สองลูก
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเอ้ยลูกเดียว
โอ้ ย
มา
โอเคชายตอนนี้คุณก็มีโอกาสได้ชูตแล้วนะ
ใช่งั้นเดี๋ยวผมชูตรงนี้ดีกว่านะ ปึ๊บลูกหนึ่งไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าใจเย็น
เอาละลูกสอง ฟึบ ไม่เข้า
ไม่เข้ายี่
มา ตอนนี้คือผมพร้อมแล้วขอวิ่งพลังก่อน มา
ทำอะไรล่ะ
วิ่งพลังกับซุปเปอร์ไซย่าไง
อ๋อมา
ลูกซ้ำไม่เข้า
เย้
เข้าแล้ว
ไม่นับครับไม่นับ
โอ้
ผมเป็นผู้ชนะนะชาย
อันนี้คือเราก็ต่อให้คุณไปก่อนนะบางทีผมไม่ได้เอาจริง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษของผู้ชนะ บทลงโทษของผู้แพ้กันเลยไปให้คุณเก็บจัดตรงนี้ของผมที่มันรกอยู่
ฮะ
จัดให้ผมหน่อยนะ
โอ้แค่นี้สบายสบาย
ตามนั้นนะชายนะ โอเคชายจัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นพ่อบ้านแล้วอ่ะ อันดับแรกเราจะจัดตรงโมเดลก่อนแล้วกันนะ นี่แล้วก็พี่บิ๊กเบิ้มไข่ขี้เกียจนายยิ้ม
โอเคโอเควางเลยชาย
วางไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกันข้างๆโกหัง ตรงนี้เรียบร้อย
ทำผมก็เป็นผู้ชนะนะชายนะ
คุณชนะผมได้แค่รอบนี้แหละ
อ่ะ EP ต่อไปสำหรับการจัดห้องนะชายเราจะใช้อันนี้
ใช่อันนี้คืออันไหนอ่ะ
อันนี้ไงถุงเนี้ยในถุงเนี้ยมันไม่ใช่คัมภีร์นะทุกคนมันคือแบบ
ลม
ไม่บอกดีกว่านะ โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วย
ทุกช่องทางนะ
อ่ะ
หลบหน่อยชายหลบหน่อย โอ้ยเกือบเข้าก็บ๊ายบาย